สวัสดีครับท่านผู้ชม Lama News ขอนำท่านผู้ชม มายังสมรภูมิ การสู้รบ ระหว่าง รัสเซีย ยูเครน ในวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ ครับ ก่อนอื่น แอดมิน ขอนำเรียนท่านผู้ชมเกี่ยวกับยอดความสูญเสียของกองทัพรัสเซียที่เกี่ยวกับเรือรบเพิ่มเข้ามาในวันนี้ด้วยนะครับ ซึ่ง ความเสียหายที่เกิดขึ้นนั้น มีตั้งแต่ เรือ ลาดตระเวน ชั้นฟรีเกต ซึ่งเป็นเรือขนาดเล็ก ไปจนถึง เรือธง ชั้นมอสควา ซึ่งแอดมิน ขออนุญาต ท่านผู้ชม ใช้ราคาประเมิน อยู่ที่ สองพัน ห้าร้อย ล้านบาทต่อลำ มานำเสนอรายงานต่อท่านผู้ชมนะครับ หรือถ้ามีความเห็น เป็นอย่างอื่น ก็ ขอความกรุณา ขอคำแนะนำ ด้วยนะครับ ส่วนการสู้รบที่ภูมิภาคคูส ในวันนี้ เป็นไปอย่างดุเดือด กองทัพยูเครน ออกอุบาย ให้ ขบวนทัพ ของรัสเซีย เดินหน้า ลึกเข้ามา เป็นแนวยาว เสร็จแล้ว กองทัพยูเครน ซึ่ง ซุ่มอยู่ ทั้งสองข้าง ก็ตีกระหนาบเข้ามา พอ ทำลาย ทัพรัสเซียได้ราบคาบแล้ว ก็ถอยออกไป ซุ่มอยู่ด้านข้าง เหมือนเดิม กองทัพรัสเซีย ก็รุกเข้ามาอีก เหมือนกับครั้งก่อน ในแต่ละวัน บุกเข้ามาหลายรอบ ทำให้ ยอดความเสียหาย ของทางฝ่ายรัสเซีย พุ่งสูง จนทำลายสถิติ ตั้งแต่เริ่มสงครามกันมา ทหารเกาหลีเหนือที่ร่วมรบ กับกองทัพรัสเซีย จะนับรวม เป็นทหารรัสเซียนะครับ ส่วน ในพื้นที่ของยูเครนนั้น กองทัพยูเครนใช้ยุทธวิธี เย็บ แล้วก็ถอย ดักจังหวะ ออกอาวุธ สวนกลับ ถ้ารัสเซียไม่รุก ยูเครนก็เข้าไปแย่ พอรุกเข้ามา ก็ทำทีเป็นถอย ดัก ซุ่มทำลาย กองกำลัง ของรัสเซีย ทำให้เกิดความสูญเสีย ทั้งกำลังพล และยุทโธปกรณ์ ของกองทัพรัสเซีย เป็นอย่างมาก จนขนาดนี้ กองทัพรัสเซีย อ่อนแอลง อย่างเห็นได้ชัด ยุทธวิธีนี้ยูเครนใช้มาตั้งแต่ สมรภูมิ เมืองบักมุต เอ็ดดีอิปกา บูเลดา จนถึงปัจจุบัน แถวเมืองโปรคอป ผลของการสู้รบ เป็นดังนี้ครับ ทหารรัสเซียเสียชีวิต หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ นาย บาดเจ็บ แปดพันแปดร้อย ห้าสิบ นาย รถถังถูกทำลายเพิ่ม ยี่สิบสี่ คัน รถหุ้มเกราะ ถูกทำลายเพิ่ม สี่สิบเก้า คัน ยานยนต์ ถูกทำลาย เก้าสิบหก คัน ปืนใหญ่ ถูกทำลายเพิ่ม ห้าสิบหก ระบบ โดรนถูกทำลายเพิ่ม หกสิบเอ็ด ระบบ อุปกรณ์พิเศษ ถูกทำลายเพิ่ม สาม ระบบ และในวันนี้ แอดมินเพิ่ม มูลค่าความเสียหายของเรือรบรัสเซีย ทั้งหมด ยี่สิบแปด ลำ สนนราคาลำประเมินโดยประมาณ ลำละ สองพันห้าร้อย ล้านบาท รวมยอดความเสียหายทั้งสิ้น สิบสามล้านหกแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบสามล้านสี่แสนบาท เหตุผลที่ยูเครนต้องรุกเข้าไปในดินแดนของรัสเซียในภูมิภาคเคิร์สนั้น แอดมินได้แยกแยะเป็นสามประการดังต่อไปนี้ครับ ประการแรก หลังจากการพบกันระหว่างเซเลนสกี้กับโดนัลด์ทรัมป์ในช่วงที่ทรัมป์ยังหาเสียงอยู่ หลังจากนั้นยูเครนก็เริ่มรุกเข้าไปในภูมิภาคคูส สิ่งนี้บอกเป็นไหนว่าการยุติสงครามที่จะเกิดขึ้นจะต้องมีการต่อรองกัน จึงต้องยึดพื้นที่ของรัสเซียไว้ส่วนหนึ่งเพื่อเป็นข้อต่อรอง ประการที่สอง เพื่อที่จะเบี่ยงเบนความสนใจ เบี่ยงเบนเป้าหมายของกองทัพรัสเซีย ให้ห่วงหน้าพะวงหลัง ทำให้ไม่สามารถรุกคืบยึดพื้นที่ในประเทศยูเครนได้อย่างเต็มที่ ประการที่สาม ก่อนสงครามจะยุติลง รัสเซียอาจสร้างความพินาศให้กับยูเครน ด้วยการทำลายโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่ซาปอริเซียก็อาจจะเป็นไปได้ เหมือนกับที่เคยทำกับสะพานกับเขื่อนอันโตนอฟ แล้วก็โยนความผิดให้กับทางกองทัพยูเครน เหมือนอย่างที่เคยทำ ดังนั้นยูเครนจึงพยายามเข้ายึดพื้นที่โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ของรัสเซียที่ภูมิภาคคูสเอาไว้ให้ได้เช่นกัน เพื่อเป็นข้อต่อรอง หรือถ้าไม่สามารถเข้าไปถึงยึดพื้นที่เข้าไปถึงโรงไฟฟ้าได้ ก็ให้อยู่ในระยะยิง ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้คำติชม สวัสดีครับ